เที่ยวก็มานอนด้วยกันได้นะ
อืมได้เดี๋ยวไว้ไปเที่ยวเดี๋ยวแวะไปหา
แต่มันจะไปเที่ยวแวะไปหาตอน
เตรียมถุงมาด้วย
เที่ยว
นั้นอยู่โคตรใกล้ไม่ส่งที่อยู่มาบอกไม่ใช่
ต้องไปกับเพื่อนไง
เตรียมถุงมาด้วยนะ
ไปกับเพื่อนไปอะไรเงี้ยไปกับแม่เตรียมถุงไว้ด้วยนะใจเย็นดิ
ก็ใส่เอาถูกไง
มีตัวบนนะ
ข้างล่าง เหลือไอ้ตัวบน
เดี๋ยวใครวะ
ตัวลอยที่เราเห็นกันนะเอาเลยปะเอาเลยปะ
มันมี มีขวาตัวนึงนะหน้าสอยอะ
เอาเลย
เลย
เอาบนใช่ปะ
หน้าสวย
สอยสอย
สวยสวยสวยจะแล้วว่าสวยพี่ชายอุ้ย
อืมเขินนะไม
เป็นไรกันนะเราเป็นไรกันนะทำไมเราไม่ตั้งใจยิงอุ้ยอุ้ยพันยาอยู่โอ้ย
โอ้ย เสียงเซ็กซี่ด้วย เออไปตัว
น้องกูอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่ไหวคิวชุบได้
อยู่ข้างล่างเดี๋ยวมาชุบเอง
ถ้ากูไปนอนพันยาบนนั้นกูโง่สิ้นดีเลยนะ <laughs> แต่ว่าขึ้นไปมันอยู่ฝั่งตรงข้าม
โอเค
Thank you.
ขึ้นไปดูเฉย
ว่ามันมาอย่างฮะกูจะได้ลุยก่อนไง ยื้อเวลาให้น้องกูพันยาได้สักหน่อยก็ยังดี
ๆถ้าถ้ามันรู้นะว่าตรงนี้มีคนนะเว้ย
เราโอเค
หลังมาวะ
แต่ข้างหลังก็น่ากลับไปเล่นนะตรงเบอร์สี่อะไปปะ
เฮ้ยมันเอาเพื่อน
เฮ้ยมันมาแล้วมัน
ไปดิ
ไปดีปะ
มาแล้วเอานี่ก่อนเอานี่ก่อนมาแล้วมาแล้วชิดเลย
Watch out!
อยู่ชั้นล่าง
ห่างนะห่างนะ มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
Help!
เอ้าเบอร์สี่
นี่เลย
กดละกดละ
เออพอไปแก้มือให้ได้ เฮ้ยมาอีก ขึ้นข้างบนนี้
เอาไงเนี่ยไปอันนี้ใช่ปะ
ขึ้นข้างบน อยู่ชั้นล่าง
เฮ้ย
ข้างนอกข้างนอกไม่เกี่ยวเรา
อ๋อเสียงสอยใช่ปะ
ใช่ใช่
เดิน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 นี่ เฮ้ย
ทำไมแทงปะเลือดไม่น้อยอ่ะ
หน้าผมหน้าผม
Watch out!
หลังกล้อง
Watch out!
ระวังข้างบน
เฮ้ยขวามา
Help!
โอ้โหโหมันหนี
Watch out!
โดดแล้ว สวย โคตรเอา
หน้าผมเต็มเลย
เฮ้ยมาอีกบนหัว โดดมาหาพี่ สวยสวย
มาให้กู
เฮียตีโคตรตึง เฮ้ยขวาขวาเว้นนี่เสียงวะ
เฮ้ยชุบก่อนน้อง
ดูละ
เดี๋ยวกูเล่นให้เดี๋ยวกูน็อกให้เดี๋ยวกูน็อกให้
Thank you.
ขอไปชาภารกิจในตัวนี้
มันยิงบอทปะเอ้ยไม่ใช่บอท
เดี๋ยวเปิดจินนี่เลยเปิดจินนี่เลยเดี๋ยวไม่ได้ เดี๋ยวกูโค้งให้ไว้ใจกูไว้ใจกู
มกเลย
ไว้ใจทางอย่าวางใจคนมึงเคยได้ยินคำนี้ป่ะ
แล้วมกกูไปไหนอะกระเด็นกระดอนไปไหนอะ
เฮ้ยมันอยู่ข้างบน
ข้างบนข้างบน
เฮ้ยบนหัว
เปิดแล้วใช่ป่ะเหลือมันตัวเดียว แล้วกูไม่หิวคิวกูจะเอาจินนี่เท่านั้นขอดูจินนี่ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เด้อชีวิตได้ละ ได้ชีวิตเสร็จแล้วตาต่อไปก็เป็นมึงเลยนะ ไม่รอด
เหลือตัวเดียวอ๋อยังไม่ลากใช่ไหม
ต้องปีนไม่ขึ้นโอ้ ฮะ
อีกสิบวิ
สิบวิหรือสามสิบวิ
มันเหมือนมีบารมี
กีซาดังี มันมีปืนอะไรบ้างวะลืมดูเลย
เหมือนเหมือนไอ้หนุนไอ้หนุนไม่อยู่ไอ้ไม้
ปืนจินนี่
มึงทุกตัวชอบอยู่กับไอ้ไม้
ไม่แต่ของ
เขืออยู่ไอ้ไม้วะ อาจจะมีออร่า
นั่นน่ะ
กี่ตัวเห็นปะ
เมื่อกี้เห็นวิ่งอยู่ตรง airdrop อะ ไม่ชัวร์ว่าไปไหนใครขับรถวะ
รอให้
นอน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 นะนอนนะนอนนะน้อง
หน้ากูหน้ากูคิดละ
ตัวนอนนะ
ลงน็อก หมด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 ไม่หมดหมดหมดน็อกน็อก
น็อกน็อก
ว่ากูต้องเลิกเล่นอย่างเงี้ยมึงเล่นแล้วแบบเจอเจอ ปะปะไปปะสาทเฮ้ยหน้ากู เฮ้ยไอ้ปืนพี
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยถอย
ข้างหลังหลบหลังหินเลย
มองไม่เห็น ตรงไหนยิงมึง
จุบหน่อยนะ ประสาท
ข้างในข้างในปราสาท
ข้างในปราสาท
ไม่รู้ตรงไหนอ่ะ
เออเออ
อยู่ข้างในเว้นอ่ะ
Thank you.
เออ เดี๋ยวกูจัดให้เฮ้ยใครมาซ้าย
มีรถมามีรถมานะพี่
เอ้ย อ้าวแตกเลยไอ้เชี่ย
เอ้า
ตัวไหนมันยิงกูวะ
ยังอยู่นะมันคนละตี้นะ
ทำไมมะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้ก็ได้รอยิงอะไร
ไป
เฮ้ย
อยู่ปะ
เดี๋ยวนี้มา
Watch out! Help!
ทำไม
เฮ้ยอยู่นี่
หลบไว้หลบไว้
เฮ้ย
Watch out!
ข้างบนเหรอ กูวางว้าไม่ได้กูจะชุบเออฝากชุบด้วย
ไปซะ กูกูกำลังมากำลังมา
โอ้ ยู
จะลา กลากไม่พักเลย
Thank you.
อย่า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 เดี๋ยวจะกลับไปที่เดิมนะ ลงมาข้างล่างแล้วไหม
Help!
โอ้โหเชี่ยไม่ได้หรอ
ลงมาทำไมแล้วไอ้เว้น
อะไรอะไรไปแล้ว
ให้กูกลับมาที่เดิม
กูหลอดเลย เพื่อนไปชุบให้ใช่ป่ะเห็นตัวหนึ่งอะหัวแตก
ไม่มีใครแล้ว
Thank you.
หัวแตก
เฮ้ย เพื่อนค่อยๆย่องมา
อุ้ย
เฮ้ย
อืม
ว่าคนนี้เป็นผู้หญิงหว่าไอ้เว้น
เออ
เพื่อ
เยอะ
อืม
เยอะเลย
Thank you.
โอ้โห
warp ขึ้นมาได้ warp ขึ้นมาได้
อะไรนักหนาวะเนี่ย
กินไหม
กินเลย
แป๊บนึงขออัดยาแป๊บน้อง
ได้หมดอ่ะ
ข้างในกับกูอีกตัวนึง
ไปไหม
ไป
อยู่หลังกล่อง ข้างหน้าเนี่ย
Watch out!
อยู่ข้างในเหรอ
ข้างนอกข้างนอกตัวนึง
Watch out!
หลังกล่อง หลังกล่องเนี้ยเลย
Watch out!
โอเค มันจะหนีรอดได้ยังไงมากันขนาดนี้
เฮ้ยเสียงอะไรดังแป้งวะหูฟังไม่ค่อยดีเลยว่ะ
<laughs>
เฮ้ยกูเวอร์ป่ะวะสอยเมื่อกี้ก็แบบเสี้ยววิออกแป้งเนี่ยไอไอตัวเมื่อกี้ก็โผล่มาแป้งโอ้ยไม่อยากจะมักย่องตัวเองจักเท่าไหร่ดอก
มึงจะรอดจากกูได้ไงในเมื่อกูมีก๊อก
เฮ้ย
ทุกคนเป็นไอ้นั่นเป็นผักหรือเปล่า
เฮ้ยรถซ้าย
Watch out!
ยิงเรียกดิใช่ไหม
Watch out!
ซ้ายตรงถนนอะ
มันถือปืนไม่ได้อ่ะ
เสียงมันไม่ดังโดดล่มลงไปเลย
ยิงเรียกกูตลกปะเนี่ย
บอกวันนี้ระดับเราไม่ต้องให้ใครมายิงเรียกเว้ย
เฮ้ย สามสองหนึ่งแป๊ก
สวย
อะไรสามตัว
เฮ้ยจะไปเอามันเลยใช่ไหม
ไปเลยไปเลย อืม
ไม่บอกเออแต่ว่ายังอยู่ฝั่งนู้นอยู่เลย
ไม่มีอะไรแล้วไง อยู่ตรงหลังหินเนี้ยหินเนี้ย
Watch out!
ไกลๆอ่ะ
น็อกหนึ่ง
Help!
เฮ้ย
เฮ้ย
ในบ้านเหรอ ในบ้าน
เฮ้ยไอ้ต่อยโอ้โหตกใจ
เฮ้ย
ข้างบนชั้นสอง นู้นนู้นไกลๆ
สวย
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
Watch out!
เฮ้ย ตัวไหนมีสไนป์บ้างวะลูกหมด
ฝั่ง
เดี๋ยวกูซื้อ เอ็ม สองสี่ แป๊บนึงมึงบอกพวกมันรอกูก่อน เอ็ม สองสี่ ราคาเท่าไหร่วะ เฮ้ยล้มลง หมวกขาว
เฮ้ย
Watch out!
ตรงไหน
ลงมาได้ไง
มันโดนยิงปะ
มัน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 มาจาก
ไอ้เหี้ย
มันเต้นป่ะมันเต้นป่ะ
ผมใครมันบังให้กูวะ
ไม่เต้นไม่เต้น
มันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อ
บนหัวนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยล่วง
ลองตัวขวานะ
ขึ้นไปไม่ได้
เฮ้ยมันง้างเน็ต
ไปไหนแล้ว
มันอยู่ข้างบนเนี่ย
Watch out!
อยู่ข้างบนอ่ะ
โอเคกูได้ยินแตกลูกนี้แหละไม่รอด
เอ้ย
เต็มหัว
ได้เบอร์สามได้เบอร์เบอร์สี่กูไปไหนอะ
น็อกยัง
น็อกไปแล้ว
ไปวัน
ตามกูทีลูกพี่ เฮ้ยนี่มันผมนี่หว่า
เอ้ยแป๊บนึงอาจจะอยู่ ไม่โคตรโชคดีเลยแต่แกไอ้เหี้ยผมบังให้แม่งพอดีเลย ไม่งั้นน็อกไปแล้ว
เฮ้ยใครมีที่ warp ไหมที่ warp หมดว่ะ
หรือว่ากูโชคดีวะ
ไม่มีไม่มี
กูมีอันเดียว
มามา
เฮ้ยในบ้านในบ้าน
Watch out!
ตัวเดียวอ่ะ
Help!
เฮ้ยเอ้า นี่ อืมรอกูตาย
ชุบได้ปะ
กูได้
ชุบได้ชุบได้
มึงว่ากูว่ามึงว่าว่ากูต้องเป็นคนยังไงวะมันดิมันมันดิดิว่าเป้งเนี่ย
Thank you.
กูนึกว่าพระเคาะระฆัง หัวลั่นเลยอ่ะ
จริง
บางทีแป้งดังเกินศัตรูกลัวกูเลยนะเว้ย
แบบ
แต่ที่วาร์ปหมดว่ะ
ตึงไง
จริง
หมดของเกียร์แล้วว่ะเฮ้ยนี่ไงสองอันสวย ไปอยู่ไหนหมดวะศัตรู ฝั่งตรงข้าม
ข้างหน้าเราเนี่ยแหละอืมทุกที่นึง
มึงระวังนะสาย
เออ ถ้ามันยิงกูมันก็ตายอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอ๋อไอตัวเดิมอ่ะ
อ๋อตัวน็อกตัวน็อก ตัวน็อกตัวน็อก ยอมตุยวงแล้วมั้งกูดูทรงแล้ว ไม่สู้แล้วแหละถ้าสู้โผล่มาแล้ว
เจอละ
โอ้ยมึงไม่ยิงต่อยน็อกวะเนี่ย
ไหน
เต็มเต็มเลยเนี่ย
อ่าฮะ
โล่งๆจัดเลยอ่ะ เจ้าอ่ะมาเต้นมาเต้นมาเต้นมา
Victory belongs to us.
มา
เอาไปห่างเป็นจิ้งจก
อ้าวโดนแฟดใครวะ
เฮ้ย
เสียงที่
อ้าว What the fuck
โหยี่สิบเอ็ดตัว
เอานี่